ทีนี้เรื่องของนักร้อง วันนี้นายกเองก็ฟาดกลับ มีนักข่าวไปถาม นายกก็บอกว่าสังเกตดูสิคะ คือสื่อไปถามว่ากรณีที่ดินอันพายนะคะทำไมมาเป็นประเด็นในช่วงนี้นะคะ นายกก็บอกว่าสังเกตไหมล่ะ เรื่องนี้จะมาขยายความให้ฟังค่ะ ท่านผู้ชมคะ <laughs> เพื่อนๆคะคืออย่างนี้จำได้ไหมคะดิฉันเคยพูดไล่เลียงถึง15ตัวตึงว่ามีใครบ้าง ซึ่งในวันที่พูดคลิปอันเนี้ยนะคะพูดถึงไม่กี่คนเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเกือบ20กว่าคน ที่อยู่ใน list ที่คิดว่านะคะถ้าเกิดว่าแหยมออกมาเมื่อไหร่ หรือมีช่องเมื่อไหร่โดนแน่ วันนี้คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดเลยนะคะเพราะว่าสื่อไปถามว่าไปเอากรณีที่ดินอันพายเนี่ยขึ้นมาทำไม นายกรัฐมนตรีก็ตอบแบบ คือดิฉันบอกว่าโคตรชอบอ่ะอุ๊งอิ๊งเธอสู้คนมาก ฉันอยากได้นายกอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปกลัวมันค่ะ เพราะยังไงมันก็ด่าอยู่แล้ว มันไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาว่าอะไรคุณมันก็ไปหยิบเอาเสื้อผ้าหน้าผมมาวิพากษ์วิจารณ์กัน อีกคนที่ว่านายกไม่สวยแต่งตัวไม่ดีไปดูหนังหน้าแม่งสิคะ เวลาไลฟ์สดทาง TikTok เนี่ยใช้แอปจนหน้าบิดหน้าเบี้ยวไปหมดเลย มึงเองเนี่ยมึงสมควรที่จะเอาเวลาเนี่ยไปดึงหน้าดึงหนังหน้ามึงมากกว่าที่จะมาสนใจว่านายกจะใส่อะไร วันนี้นายกแพทองธารบอกว่าสังเกตไหมล่ะ มันมีข่าวมาอย่างนี้ค่ะนะคะเขาว่ากันว่ามีนักร้องนะคะบางคนนะคะก็คือตัวเองเนี่ยส่งลูกไปเรียนเมืองนอก ก็เพราะไม่คิดว่าจะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะก็คิดว่าจะมีถังข้าวสารนะคะให้ตกกันอยู่เรื่อยๆนะคะหรือพอมีภารกิจอะไรก็ไปทำเรื่อยๆแต่หลังๆมาเนี่ยนะคะคือผลงานมันไม่เข้าตา พูดง่ายๆว่าทำภารกิจไม่เคยสำเร็จนะคะภารกิจที่ว่าก็คือภารกิจ Mission Impossible ของมันเนี่ยนะมันไม่สำเร็จ เมื่อไม่สำเร็จเนี่ยนะคะเงินก็ไม่มางานไม่เดินเงินมันไม่มาละค่ะทีนี้ก็เลยหันมาคือปกติกินสองทางอยู่แล้วไงจำได้ไหมฮะศรีสุวรรณจันยาโดนอะไรนะคะเจ๋งดอกจิกอะไรพวกเนี้ยนะคะที่เข้าที่อยู่ในกระบวนการตอนนั้นเนี่ยนะคะโดนคดีอะไร ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอยู่ จะจบลงยังไงเราก็คงต้องตามกันดูนะคะทีนี้คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะมันไม่มีใครมารับหรอกค่ะว่ากูเอง แต่การที่นายกแพทองธารออกมาพูดแบบนี้ แสดงว่ามันมีจริงนะคะกรณีก็คือบอกว่าสังเกตไหมล่ะ เพราะนะบางคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบเขาเรียกอะไรนะคนเรามันใช้ชีวิตด้วยเงินคนอื่นน่ะมันไม่ต้องทำมาหากินเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหงื่อไหลใครย้อยเหมือนชาวบ้านเขาทั่วๆไป นะคะลูกจะไปเรียนเมืองนอกปีหนึ่งกี่สิบล้านก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นเงินของตัวเองทำภารกิจให้เข้าตา ทีนี้วันดีคืนดีไอ้เจ้าของกระเป๋าเงินเนี่ยมันยังจะเอาตัวไม่รอด มันก็บอกว่าเอ้ยกูไม่ไหวแล้วล่ะมึงหาทางไหนได้มึงก็ไปเอาเถอะ ก็เลยนำมาสู่การที่นะคะมีการเหมือนพูดทำนองว่า หรือตอนนี้ก็ลำบากนะ ลูกก็เรียนเมืองนอก แล้วตัวเองก็ต้องใช้จ่าย มีภาระทางสังคม ถ้ายอมจ่ายก็จะไม่ร้อง แต่ถ้าไม่ยอมจ่ายฉันก็จะร้อง อย่างน้อยๆฉันไม่ได้หวังหรอกว่าเธอจะติดคุก หรือมันจะเอาผิดเธอได้ แต่ให้มันเป็นข่าว ให้เธออับอายว่าเธอเนี่ยไป ฮุบที่ธรณีสงฆ์นู่นนี่นั่น มันเป็นแบบนี้ นะคะก็คือจะไถเงินนั่นเอง แล้วกรณีอย่างนี้ไม่ใช่เพิ่งมีค่ะ เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ครั้ง มันโดนมาหลายคนจนกระทั่งมีคนที่เป็นนักร้องถูกดำเนินคดีไปแล้ว เพราะเขาล่อซื้อ ดิฉันจะพูดเลยนะคะ ว่าวันเนี้ยพวกนักร้องหลาย ๆ คนเนี่ย อย่างเช่นล่าสุดสนธิยาเนี่ยที่ออกมานะคะ ที่ไปร้อง กรณีตั้งณัฐวุฒิเนี่ย นะคะ เขาก็พูดให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้เกลียดชังอะไร เขาเพียงแต่ต้องการที่จะเอามาให้ดู หรือเอามาให้ถาม หรือเอามาถามว่าผิดหรือไม่ แต่มันผิดก็แล้วไปไงนะแต่ถ้าผิดแต่กูก็ได้หน้ากูก็ได้งาน อะไรประมาณอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าวันเนี้ย อาจจะมาพูดง่ายๆว่าจะมาแบบ นักร้องเนี่ยกลายเป็นคนที่ ร้องแล้วนะคะต้องกลับไปฟังเอง ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าเป็นปีๆมาแล้วที่พวกนี้ร้อง แล้วก็ล่าสุดนะคะ นายกดรทักษิณก็มีการดำเนินคดีให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินคดีกับธีรยุทธสุวรรณเกษร แล้วก็หมอวรงค์แล้วก็ยังมีตามมาอีกค่ะ แล้วก็จะเห็นไหมคะว่าหลายคนถอย ถอยเพราะรู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะฟ้องกลับ แปลว่ามึงมีสิทธิ์ที่จะมีความผิด คือทุกคนมันทำอะไรมันรู้ตัวหมดแหละค่ะ แต่มันคิดเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้ามาฟ้องกูหรอก เพราะว่าถ้าฟ้องกู กูก็จะได้ออกข่าวตี เรียกอะไรนะกูก็จะได้ออกข่าวกูได้ตีฟูไปเลยว่ามันกลั่นแกล้งกูมันใช้กฎหมายกู เห็นไหมคะล่าสุดก็ออกมาโอดครวญแล้วว่าไหนบอกว่าจะปองดอง เขาว่าจะมาปองดองอ่ะมึง แต่ลูกน้องมึงไปด่าเขาทุกวันเขาจะเอาไว้ทำพ่อเหรอคะ วันนี้ดิฉันบอกว่ามันเป็นโหมดของการสู้คนค่ะ แล้วการสู้คนครั้งนี้สู้แบบที่มั่นใจด้วยนะคะว่ายังไงยังไงมึงก็เอากูไม่ลงหรอกก็แค่นี้เอง นะคะนายกแพทองธารบอกเลยค่ะว่าสังเกตไหมคะ สังเกตไหมล่ะ นะคะเพราะนั้นดิฉันบอกว่า เราก็จะเห็นสังคมเป็นแบบนี้ ส่วนคนที่มาอ้างบอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ไม่ควรจะมีเรื่องของอะไรเนี่ย อย่างหงานะหงาเพิ่งออกมาพูดเนี่ย ว่าประเทศที่มีบ่อนการพนันคือนู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าไม่จริงละฮะพวกมึงก็อย่ามากระแดะถามจริงๆตั้งแต่มึงมีเป็นนักดนตรีตั้งแต่มึงเป็นศิลปินมาเนี่ยนะคะมึงสูบแต่บุหรี่เหรอ มึงแดกน้ำเปล่ามึงดื่มแต่นมเหรอคะ อย่ากระแดะ นะคะรังเกียจนะรังเกียจมากเลยไอ้คาสิโนเนี่ย นะคะรังเกียจมากๆแต่พวกมึงทำอะไรขายคะ สิ่งคือดิฉันบอกว่าการพนันเป็นการมอมเมาจริงแต่มันอยู่ในที่ในทางของมันนะ แต่ของของมึงที่ไปมอมเมาประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะคะพูดง่ายๆว่าเข้าปั๊มก็เจอแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าอยากกระแดะอย่าดัดจริตอย่าเที่ยวมาชี้อันนั้นถูกอันนี้ผิดมึงไม่มีราคา นะมึงพูดง่ายๆว่ามึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้ผิดชี้ถูกเรื่องแบบนี้ในเมื่อตัวมึงเองอ่ะยังไม่ฉลาดมึงอย่าทำตัวเป็นผ้าขี้ริ้วสกปรกไปเช็ดอะไรก็ไม่สะอาดล่ะค่ะทำตัวมึงให้สะอาดก่อน ใช่ค่ะแครอทไงคะ นะแครอทสีส้มๆอ่ะ นะคะเขาหมายถึงพระ <laughs> สงฆ์นอกรีตที่ทำอะไรต่ออะไรเขาเรียกว่าแครอท นะคะส่วนแม่ชีเนี่ยนะคะก็ต้องเปรียบเทียบเป็นหัวไชเท้าเพราะมันสีขาว <laughs> นั่นแหละค่ะ คือถ้าตราบใดที่ศาสนาพุทธยังไม่ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญให้เป็นศาสนาประจำชาติ ดิฉันเชื่อนะคะว่าวันหนึ่ง ศาสนาก็จะถูกย่ำยีอยู่อย่างนี้ โดยที่เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เต็มที่เต็มทาง เพราะว่ามันก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้นู่นนี่นั่นคือดิฉันก็อธิบายเรื่องนี้ไม่ถูกแต่มีความรู้สึกว่าไม่เข้าใจนะคะถ้าหากว่าเราจะบอกว่าคนไทยเนี่ย นับถือพุทธ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยก็ไม่ได้เข้าวัดทุกคนนะคะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยการเป็นพุทธก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าวัดทุกครั้ง เรามีภาระเรามีอะไรมากมายแต่ถามว่าใจเราเป็นพุทธไหมเป็น เกิดมาก็เป็นค่ะไม่ต้องมีใครบังคับ นะคะ จากซานฟรานซิสโกสวัสดีค่ะฝากรายการด้วยนะคะ <laughs> นะ ทีนี้ ส่วนเรื่องสุราก้าวหน้านะคะออกมาเคลมกันใหญ่เลย สรุปสุราไม่ก้าวหน้าค่ะวันนี้สุราชุมชนค่ะ ฉันเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล อะไรดีๆที่เคยทำ หรือเคยคิดจะทำนะฮะในสมัยของไทยรักไทยเขาจะเอากลับมาหมด และเรื่องที่เขาจะทำมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกเป็นกล่องดวงใจของชาวบ้านน่ะ จำได้ไหมฮะ มันเคยมีการสรรพสามิตเนี่ยไปจับแม่ค้าที่เอาเขาเรียกอะไรนะที่เอาน้ำหรืออะไรที่ คือเวลาเขาทำข้าวหมากหรืออะไรสักอย่าง มันก็คือจะการเอาข้าวมาหมักเนาะแล้วก็ใส่เชื้อลงไป ทีนี้ ตัวนั้นเนี่ยนะคะมันก็จะใช้แต่ข้าวส่วนน้ำเนี่ย นะคะเขาก็จะเอามาผูกถุงขายแค่5 บาทหรือ10 บาทจำไม่ได้สรรพสามิตจับปรับเขา50,000 บาท สะท้อนใจดิฉันมากเลยนะคะเพราะอะไร กินน้ำมันเนี่ยนะคะมันไม่ได้เมาไปฆ่าใครตายได้ค่ะมึงทำไมไม่ไปตามจับยาบ้า โอเคค่ะ ไปหลับไปนอนเลยค่ะ ไม่ว่ากันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยให้เขาทำเถอะค่ะหนึ่งเขามีรายได้ แล้วไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะ ไอ้พวกที่บอกว่าการที่ทำอย่างเงี้ย เพื่อที่จะทลายทุนผูกขาดไปทลายทำไมคะ ทุนก็ส่วนทุน คุณไม่ต้องไปทำลายเขาหรือไปทลายเขาค่ะ คุณทำให้ชุมชนเขาเข้มแข็ง ในที่สุดเนี่ยนะคะ ในเมื่อชุมชนมันเข้มแข็ง คนมันมีทางเลือก อยากจะกินของที่แบบว่ามันไฮโซมีแบรนด์มึงก็ไปซื้อของเจ้าสัว อยากจะกินแบบบ้านๆมีงานบุญงานอะไรเนี่ยนะคะมึงซื้อไหวเหรอคะลังเท่าไหร่ ทำเองกินเองก็เมากันไปสิคะ ถูกไหมอ่ะเขาก็จะมีตลาดของเขา ไปทลายทำไม ถ้าทลายทุนผูกขาด นะดิฉันถามว่าการก่อนที่เขาจะผูกขาดได้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่เอาเชือกไปผูกต่อต่อต่อกัน ถ้าทุนผูกขาดหรือทุนอยู่ไม่ได้ ลูกหลานคนไทยพนักงานที่อยู่ในห่วงโซ่เหล่านั้นทำยังไงตกงานกันมึงว่ายังไง มึงรับผิดชอบไหวไหมคะ นั่นแหละค่ะดิฉันถึงได้มองไงคะว่าการที่ทำแบบนี้มันไม่ได้หมายความไปส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยกินเหล้า แต่คนไทยก็สามารถที่จะต่อยอดนั้นเอาอันเนี้ยนะคะไปเป็นอาชีพได้ ซึ่งอาจจะมีกฎหมายอะไรก็ไปศึกษากันให้ดีๆ เช่นจะทำเป็นไวน์เป็นอะไรก็ทำให้การแปรรูปพืชผลทางการเกษตรเช่นสับปะรดเนี่ยนะคะซึ่งวันดีคืนดีก็มาเทบนถนน วันดีคืนดีก็ถูกช้างมาย่ำยีอะไรแบบเนี้ยนะเป็นข่าวอยู่เนืองๆดิฉันบอกว่าสลดใจ เพราะว่าวิธีแก้มันไม่มี ก็คือจะไปทำอะไรอะฮะเพราะถึงเวลามันมาก นะฮะในกลไกของการตลาดอะไรที่มากเกินไปมันก็ย่อมไม่มีค่าถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฉันบอกว่ามันเคยมีรัฐบาลบางรัฐบาลนะฮะที่ตอนนั้นมีอะไรขาดแคลนแม่งก็ไปเอาจากต่างประเทศมานะฮะในขณะเดียวกันพืชผลของนะมันไม่ได้มันเขาไม่ได้ไม่ทำค่ะเพียงแต่ว่ามันออกมา มันออกจาก ตลาดช้ามันมีน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของมันก็จะแพงกลไกทางตลาดแบบนี้ดิฉันบอกว่ามันควรจะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ไม่ใช่มานั่งด่ากันอยู่นั่นนะว่ารัฐบาลนี้ไอ้นั่นแพงไอ้นี่แพง คือมึงต้องอธิบายนะคะว่าแพงมันไม่ได้แพงเพราะ